เธอพูดลาวได้ไหม Can you speak Lao?
เหื่อออกหลาย กินกินเอ่อเผ็ดหลายเหื่อออกหลาย
ไปพูดก่อนเนาะโอเค ได้ยังเด้มาเที่ยวมื้อนี้ได้ยังเด้
ได้ฮูป
ได้รูป Hi สบายดี สวัสดีครับ ผม VoneView นะฮะ คือมื้อนี้ VoneView สิพาทุกคนไปเที่ยวตาดกวางซีหลวงพระบางทุกคนมื้อนี้ VoneView ได้นัดกับฝรั่งอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้ VoneView หั้นนะเพิ่นมาจากต่างประเทศ เพิ่นได้สอนทางออนไลน์มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าแบบเออพิเศษหั้นนะเพิ่นได้นัดกับ VoneView ให้ VoneView พาทัวร์ว่าซั่นมื้อนี้หั้นนะแต่ว่าตอนนี้ VoneView ยังอยู่อ่าที่โรงเรียน VoneView นะทุกคน เพิ่นมายามๆ VoneView หั้นนะเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาหลวงพระบาง อยากให้ VoneView พาเที่ยวมื้อนี้ VoneView สิจัดเต็มที่อ่าสิเป็นไกด์ตอนนี้อ่ารถมาหับวอนอยู่ที่โรงเรียนหั้นนะทุกคนมื้อนี้ VoneView กะมีอ่าหมู่โอเคขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ Let's go. คือตอนนี้ VoneView อ่าถ้าเพิ่นอ่าถ้าเพิ่นมาเอ่อมาหา VoneView หั้นนะ VoneView อ่ามาหับเพิ่นโอเค so uh I'm making YouTube video, it's okay?
Yeah, it's okay.
Okay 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 let's go. Hello Johnson.
Hey.
เธอพูดลาวได้ไหม Can you speak Lao?
Oh, Lao.
Lao. Can you say
สบายดี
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 สบายดี You like Lao food?
Uh, I like it. I eat uh ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง Wow.
Yep. Uh, papaya salad.
Do you like uh, spicy food or
I like spicy food.
You like it?
Yes.
Or
I I sweat a lot. เหื่อออกหลาย กินกินเอ่อเผ็ดหลายเหื่อออกหลาย
อ๋อเหือออกหลายฮอนหลาย
ฮ้อนหลาย
อ๋อ
เออฮ้อนหลายหน้าแดง
หน้าแดง
เออ my face becomes red.
อืมแต่ว่าเจ้ามักบ่มักนบ่อ๋อ
มัก แซ่บเช้ากินบ่ได้หั่นตอนเอ่อสุเอ่อตอนมันแซ่บหั่น
แล้วเจ้ามักซีนบ่
เอ่อมักซี้นอยู่มักหลายกินหลายบ่ได้เอ่อ I don't like to eat meat because it's bad for your heart.
อ๋อ
So uh I eat less meat. I I eat more vegetables.
เออ
Uh, eat more uh, fruits.
อ๋อ
So
แต่ว่าเจ้ามักอ่ามักกินผักหลาย
ได้กินเอ่อ
มักไม่เด้ กินมักไม่ได้
ฮะ
fruit right?
Yes.
You like
Fruits.
อ๋อ
Yep.
ข้อยอยากถามอีก
ข้อยอยากถามเจ้าอ๋อ
โอเค Can I ask?
Yes.
เจ้าได้เรียนภาษาลาวบ่เจ้าจึงเว้าได้
บ่มีแต่ฟังแม่กับพ่อเว้ากับหมู่หันเว้าลาวตอนเด็กน้อยหัน
อ๋อ
ตอนตอน
พ่อแม่เว้าลาวได้วะ
ได้บ่ฮู้บ่มีไผสอนเอ่อเรียนขเขียนภาษาลาวเด้
เอ่อ
มี
คิดว่าภาษาลาวยากหลายบ่
ยากคือเบิ่งหันอ้ายบ่เข้าใจ เบิ่งเบิ่งเอ่อภาษาลาวหันบ่เข้าใจ
อ่าน
อ่านบ่ได้
อ่านบ่เข้าใจ
แม่นอ่านบ่ได้
แต่ว่าฟังได้
ฟัง
แต่ว่า
แนวเดียว
ฟังได้หน่อยเดียว
แม่น
เมียของเจ้าเว้าลาวบ่
เออบ่ฮู้บ่ฮู้เมียเฮ็ดหยังแฟนน่ะเราเว้าภาษาลาวหั่นล่ะเราเราเข้าใจอ้ายหัน
อ๋ออยู่นำกันเว้าภาษาลาววะหรือว่าเว้าภาษาอังกฤษ ภาษาลาวแม่นบ่เว้าภาษาลาวอ๋ออภิษคือ VoneView อ่าผู้ว่าเพิ่นสิเว้าภาษาลาวได้เพิ่นเว้าลาวได้แล้ว VoneView เออตกใจ เจ้าฮู้จักคอยอยู่ไสเจ้า
ออนไลน์ YouTube
YouTube
YouTube เห็นเจ้า YouTube เอ่อออนไลน์ YouTube หัน
What I do on YouTube?
เอ่ออ้ายเห็นเจ้าหันไปเที่ยวเว้านำคนฝรั่ง
แม่น
เจ้าหันบ่เอ่อเก่งหลายบ่ย้านเขา
อ๋อ
ไปหาเขา
บ่ย้านขอบใจขอบใจขอบใจ
ดีหั่นล่ะเจ้าหันไปหาเอ่อไปหาหน้าเขาถามเขาโลด
อ๋อแล้วเจ้าเห็น
ภาษาอังกฤษหัน
แล้วเจ้าเห็นว่าคอยอยากเรียนภาษาอังกฤษแล้วเจ้าก็เลยทักมาหาข้อยแม่นบ่
แม่นอ๋ออ้ายหันคิดว่าโอ้เอาเราหันเราเก่งหลายเราอยากเรียนภาษาอังกฤษ
อ๋ออ่าอ่าตอนนี้ VoneView มาฮอดบนสถานที่จอด อันนี้จะเป็นหมู่ของ VoneView โอเคเสี่ยวมานี่ปลดพาดปากเลยปลดเบิ่งเป็นอะไรเมารถบ่
บ่
บ่ได้เมาติ
สบาย
อ๋อ <laughs> ดีแล้วบ่ได้เมารถซื้อปีแล้วหลังจากที่ว่าซื้อปีแล้วเราเฮาสิขี่รถไฟฟ้าไปต่ออ่าสิพาทุกคนไปเบิ่งตาดกวางซีหั้นนะว่ามันสิเป็นแนวใดตอนนี้ VoneView อ่าสิขึ้นรถสิไปตาดกวางซีได้ขึ้นรถรถไฟฟ้า <laughs> แบบเออครั้งแรกขนาดทุกคน My friend <laughs> คนอ่าตอนนี้ VoneView มาฮอดอ่าประตูเข้าตาดกวางซีแล้ว แต่ว่าตอนนี้อ่าพวกเขากำลังแบบเออซื้อของกินซื้อส้มหั้นนะสิเข้าไปกินอยู่พุ่น คือทุกคนตอนนี้อ่า VoneView กำลังย่างกำลังย่างเข้าไปหาตาดทุกคน คืออ่าทางหลังจะเป็นอ่าอาจารย์แล้วก็หมู่เพื่อนของ VoneView หั้นนะเพิ่นกำลังย่างมา โอ้โคตรเย็นสบายเลยทุกคนโคตรเย็นเลย ต้นไม้ต้นไม้ก็โคตรสูงเลย ทั้งหมดนี่จะเป็นอ่าหมู่ VoneView นะที่ว่าเฮาได้เรียนภาษาอังกฤษนำกันมื้อนี้ก็เลยว่าเออพากันไปเที่ยว แบบเป็นขบวนการ เดี๋ยว VoneView สิพาเบิ่งโตมีพุ่นพุ่นโอ้โคตรเย็นเลยทุกคน อย่าให้อาหารหมีอ๋อเฮาบ่สามารถให้อาหาร พุ่นทุกคน โอ้อันนี้น่าฮักเนาะ อันนี้เป็นลูกมันน่ะ <laughs> โอ้คัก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 อยู่ไสโอ้ ตัวนี้จะเป็นรูปจำลอง อันนี้เป็นอ่ามีโตขาว ตัวนี้มีโตขาวแม่นสุดยอด สุดยอด แผนที่มีที่อาศัยอยู่ในโลก โอ้ทุกคน อันนี้มันมีดำมีดำอาซีทุกคน อันนี้มันมีแพนด้า อันนี้อาจะเป็นมีคนยาว อันนี้มีดวงตาเวน ก็มีแขกหลายเติบ แต่ว่ายังบ่ฮอดจุดหมายปลายทางเทื่อที่ VoneView จะพาทุกคนเบิ่งตาดกวางซีฮะนะบ่อนเป็นตาดแท้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าจุดที่ว่าเพิ่นอาบน้ำฮะนะทุกคน ตอนนี้ VoneView เคยอาบตอนนั้นอยู่นี่ฮะนะ อยากอาบน้ำวะ
บ่ใครอยากอาบก็อาบ
ไปพุ่นก่อนเนาะ
ขึ้นมาเบิ่งเทิง
โอเคอ่าสมาชิกของผมกำลังถ่ายรูปนะท่านผู้ชม <laughs> เพิ่นกำลังถ่ายรูปแต่ว่า เออ ยังบ่ฮอดที่ว่าจุดหมายปลายทางเทื่อฮะนะอีกหน่อยนึง VoneView สิขึ้นพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงแล้วเราบ่ถ่ายรูปแล้วละไปสบายแล้วแล้วก็ไป โอเค ทุกคนอ่า VoneView VoneView สิพาขึ้นไปเบิ่งตาดอ่า เดี๋ยวมอมอสิฮอดแล้วทุกคน บรรยากาศอยู่เทิงโคตรคักเลยทุกคน โอ้โคตรสวยมากทุกคนคุณทุกคน <laughs> คือตัวนี้จะเป็นอ่าขัวยางขัวยางขึ้นขัวเทิงทุกคน เบิ่งน้ำโคตรใสโคตรคักเลย คือตัวนี้เป็นขัวยางแล้วยางนี่แล้วเฮาสิได้ขึ้นขัวขึ้นขัวนี่
ตายไปหูเฮาไป
บอนจุดที่ว่าถ่ายรูปแล้วก็ได้ชมได้กินอากาศทุกคน
ม้วน
ไปขึ้นเทิงไป โอ้ย อู้โคตรคักเลยทุกคน ตอนนี้ VoneView อยู่อ่าตาดกวางซีแล้ว ผมมาถึงแล้วนะ เออ คือมื้อนี้ VoneView สิพาทุกคนอ่าไปเบิ่งบรรยากาศเออแบบอยู่มอแบบว่ารอบๆอ่าครัวฮะนะโอเคนำมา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  VoneView สิพาไปเบิ่งตัวนี้จะเป็นอ่าตาดกวางสีจะเป็นอ่าน้ำตกตาดแบบเออธรรมชาติธรรมชาติฮะนะทุกคนอู้มานี่คือว่าแบบเออรู้สึกรู้สึกแบบชื่นใจที่สุดเลย มานี่มานี่มานี่ VoneView สิพาเบิ่งเชี่ยว
เหรอ
มา มานี่ มานี่ มาเข้ากองน้ำกู มานี่อ่าอาสิถามว่าเออ มานี่รู้รู้สึกแนวใดนี่ มาเที่ยวอยู่นี่
เออ ฮู้
อ่า
ฮะ
มาฮอดตาดนี่รู้สึกแนวใดมื้อนี้เป็นพิเศษพิเศษ
เออ
อยากถามว่ารู้สึกแนวใด อืม
เออก็รู้สึกดีใจเนาะที่ได้มาแบบเออมาเที่ยวมาแอนนำหมู่
ได้ยังแด่มาเที่ยวมื้อนี้ได้ยังแด่
ได้ฮูบ
ได้รูป ได้รูปจากรูปแล้ว
ไล่เลยได้
ไล่รูป โอเครู้สึกว่าคือว่าแบบมันแนวนี้อะนะทับอิฐมันอยู่แนวนี้แล้วมันมาฮอดตาดแล้วมันแนวนี้อะนะเออแบบได้สัมผัสกับธรรมชาติได้อิ่มกับธรรมชาตินะนะบ่ได้พบกับแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
แม่น
อื
เดี๋ยว
ม
แล้วนี่เราจะไปแวะอ่าตัดแก้วมังคุด
อ่าแม่นเฮาสิไปตาดแก้วมงคุณแต่ว่าไฟสิดับเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ปกติแล้วอ่าแขกที่ว่าจะมาเที่ยวอยู่ตาดกวางซีนี่ฮะนะปกติจะเต็มเลยทางนี้ฮะนะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเป็นช่วงโควิด แต่ว่าอยู่ลุ่มแขกอะหลาย แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่มาถึงนี่เทื่อฮะนะคือ VoneView มาจากประมาณนี้เลย ทุกคนมื้อนี้ VoneView อ่าสิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง VoneView แดนคืออ่า VoneView กะต้องจำเป็นได้ปิดคลิปเพราะว่าไฟโทรศัพท์ VoneView มันสิดับมานะทุกคน